เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก7-Eleven
มาที่เอลิสครับเอลิสหลายคนบอกอะไรมันคืออะไร
ค่ะ ชื่อก็ดูน่ารักเหมือนกัน
ชื่อก็ดูน่ารักแต่ว่าพิษสงนี่ไม่น่าจะน่ารักเท่าไหร่พูดถึงชื่อใหม่นะของสายพันธุ์โควิด -19 ที่เราได้เล่ากันให้ฟังชื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ย่อย EG.5.1 หลายคนก็คงแบบ ชื่อนี่แต่ละอันเรียกยากเนาะที่เราไล่กันมาตั้งแต่ประมาณสัก3ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
มีจุด1จุด2จุด5จุดโอ้โหงง
ออกลูกออกหลานเก่งมากโควิด
เก่งมากแล้วเราตอนแรกๆก็จำอ่ะอย่างพวกเราเองเราก็จำกัน <laughs> ต่อเนื่องอะนะ
ตอนนี้จำแค่เป็นตระกูลละ
จำเป็นตระกูลแล้วเพราะมันแตกออกมาเยอะมากแต่พอเขามีการตั้งชื่อแบบนี้ก็จำได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เอลิสครับเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนชื่อเล่นน่ะ
อืม
ชื่อเล่นของสายพันธุ์ย่อยนี้ที่มีการระบาด
ดูเหมือนดวงดาวเลย
เหมือนดวงดาวนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีตำนานของชื่อนี้อยู่รวมทั้งถ้าพูดถึงเกี่ยวกับพิษสงนะเขาบอกว่าสามารถที่จะหลบหลีกภูมิคุ้มกันแล้วก็แพร่เชื้อได้ค่อนข้างเร็วมากตอนนี้เนี่ยทั่วโลกก็มีการเฝ้าระวังสายพันธุ์ตัวของเอลิสนะครับโดยทางองค์การอนามัยโลกแจ้งให้ทั่วโลกช่วยกันเฝ้าติดตามสายพันธุ์นี้ด้วยนะครับ ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเตือนโควิด -19 สายพันธุ์ย่อยเอลิสในสหรัฐอเมริกาครับเป็นสายพันธุ์ที่แพร่หลายมากที่สุดแซงหน้า XBB.1.16 ที่แพร่ระบาดมากที่สุดในสหรัฐซึ่งเอลิสเทพีแห่งความขัดแย้งและความไม่ลงรอยกันของกรีกนี่ฮะเป็นที่มาของชื่อเอลิสได้ถูกนำมาใช้เรียกโอมิครอนสายพันธุ์ล่าสุดครับ EG.5.1 อย่างไม่เป็นทางการแล้วก็มีต้นตระกูลมาจาก XBB.1.9.2 โดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับแจ้งให้ทั่วโลกช่วยกันเฝ้าติดตามเอลิสตั้งแต่ 19 กรกฎาคม คาดว่าจะกลายเป็นร่มใหญ่ของโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยครับที่กำลังจะแพร่ระบาดในอนาคตซึ่งพบว่าเอลิสมีการแพร่กระจายได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นที่ระบาดมาก่อนหน้า พบว่าการแพร่ระบาดเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 14.55 ของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดในสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ 20.51 ต่อสัปดาห์ครับในสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.9 เป็นร้อยละ 17.3 ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมแซงหน้า XBB.1.16 ที่แพร่ระบาดมากที่สุดในสหรัฐ ขณะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับได้พบว่าโควิดมีเคล็ดลับใหม่ช่วยให้ไวรัสยึดจับกับผิวเซลล์ได้ดีขึ้นเรียกว่าฟลิปนั่นเองหรือว่าพลิกกล่าวคือก็คือมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งติดกัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับกรดอะมิโนฟีนิลอะลานินแล้วก็ริวซีนนะครับ โดยตำแหน่งที่กลายพันธุ์เมื่อไปรวมกับการเปลี่ยนแปลงทั้งสองเข้าด้วยกันแล้วก็จะทำให้ส่วนหนามของไวรัสจับกับผิวเซลล์ได้แน่นขึ้นก็ทำให้ไวรัสเข้าไปแทรกเข้าสู่เซลล์ได้ดียิ่งขึ้นซึ่งปรากฏการณ์พลิกนี้ทำให้เกิด XBB 2 สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นก็คือ XBB.1.5.7 มีต้นตระกูลมาจาก XBB.1.15 และ XBB.1.9.2.5.1.1.3 ชื่อนี่ยาวมากนะแต่ว่ามาจากรุ่นพ่อคืออะไร EG.5.1 ก็คือเจ้าเอริสนั่นเองครับ แหมจำกันงงเลยชื่อยาว
อืม
ยิ่งเป็นอะไรนะคือถ้าเป็นเชื้อโควิด -19 ใช่ไหมอันนี้ผม เวลาจำง่ายๆเชื้อคือเชื้อโควิด -19 นะก็คือโรคนั่นแหละครับแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี่คือโอมิครอนนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นสายพันธุ์ย่อยลงมานี่ฮะก็เป็น EG.5.1 นะ ก็คือชื่อเจ้าว่าเอริสนั่นเองครับ นะก็ คือเชื้อโรคนี่มันก็ปรับตัวไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่ามันแบบเป็น หาทางก็คือเหมือนทั่วๆไปอะฮะ ก็สัตว์โลกเนาะพยายามที่จะ ปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้แต่นี่คือเป็นเชื้อโรค <laughs> เป็นเชื้อโรคที่แบบพยายามที่จะปรับตัวให้อยู่ได้เราก็ต้องหาทางกำจัด ออกไปนะครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อมนุษย์นั่นเอง โดยการเกิดขึ้นของเอริสเนี่ยบ่งชี้ถึงการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ยังเป็นภัยคุกคามต่อมวลมนุษยชาติประชาชนควรตระหนักและระมัดระวังโดยไม่ต้องตื่นตระหนกนั่นเองนะครับนอกจากนี้การระบาดที่เกิดขึ้นทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้เองเนี่ยมีการตัดสินใจชะลอแผนที่จะผ่อนปลนข้อจำกัดโควิด -19 ทั้งหมดและย้อนกลับไปใช้มาตรการที่ใช้ในระหว่างการระบาดของโควิด -19 เนื่องจากว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิด -19 ในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยพบว่าโอมิครอน EG.5.1 หรือว่าเอริสเนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์หลักนำการระบาดอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ